นี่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 เป็นไงล่ะระบายสีลงไปให้เยอะๆเลยนี่เป็นไงล่ะเจ้าน้องควายเห็นไหมผลงานชิ้นโบแดงของฉันน่ะเป็นไงล่ะภาพสีเขียวสลามเป็นไงผลงานศิลปะชิ้นยอดของฉันเลยนะบอกเลยว่าถ้าเอาไปประกวดนี่ได้ระดับโลกแน่ๆเลยทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับไอนะคะ Yearky Channel ค่ะก็วันนี้ไอจะมาเล่นเกม Roblox ให้เพื่อนๆได้ดูนะกันนะคะทุกคนก็วันนี้เรามาอยู่กับการเรียนศิลปะของไอนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าการเรียนศิลปะ เรียนพันอยากจะบอกว่าการเรียนศิลปะครั้งนี้ของไอนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าไอจะไปประกวดระดับโลกให้ได้ค่ะทุกคนด้วยผลงานชิ้นโบแดงชิ้นนี้ของไอเลยค่ะทุกคนสลามสีเขียวนะคะทุกคน สุดยอดเลยโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหยิบอุปกรณ์แถวๆนี้กันก่อนเราจะได้มาตกแต่งเพิ่มให้น้องให้สีแบบให้ภาพให้สีมันสวยๆขึ้นนะทุกคนป่ะโอเคอ่าอุ้ยพู่กันตรงนี้ก็มีถังสีก็มีเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะ
นี่พวกเธอวาดรูปอะไรกันอะไม่เห็นจะสวยเลยอะที่พวกเธอไม่วาดใหม่นะเธอเห็นพู่กันที่อยู่ในมือฉันนี้ไหมฉันจะเอาฟาดพวกเธอเรียงตัวเลยนะถ้าพวกเธอยังวาดรูปไม่สวยกันอีกเดี๋ยวเหอะถ้าเป็นแบบนี้อีกอยู่นะฉันจะจับพวกแกขังไว้ในนี้ล่ะไม่ต้องออกไปไหนเลยไปวาดมาให้สวยกว่านี้เดี๋ยวนี้เลยนะไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันแค่วาดรูปเองนะทำไมต้องทำร้ายกันแบบนี้ด้วยอ่ะแบบนี้มันไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวก่อนจะมาจับพวกเราขังไว้ในนี้ไม่ได้ไหมอ่ะพวกเรามาเรียนศิลปะลงทุนเสี่ยงเงินมาเพื่อเรียนคอร์สเลยนะทำไมต้องทำแบบนี้กับเราอ่ะจะขังแบบนี้เราไม่ได้นะขอความช่วยเหลือด่วนครูศิลปะจับเราขังไว้ในนี้ค่ะทุกคนโถแย่แล้วเราจะออกทางไหนดีเนี่ย
เฮ้ย เธอ มานี่สิ ฉันรู้นะ ว่าทางออกอยู่ตรงไหน มานี่มานี่ เดี๋ยวฉันจะบอกนะ เธอเห็นสวิตช์อยู่ตรงข้างกำแพงไหมอ่ะ ถ้าเธอกดปุ๊บ แสงเลเซอร์ตรงประตูนั้นจะหยุดทำงานทันที และเธอก็จะสามารถออกไปได้ รีบออกไปเร็วๆนะ ฉันให้กำลังใจเธอนะ สู้ๆ
โอเคขอบคุณนะซันโอ้โหยตรงนี้มี มีสวิตช์อยู่ตรงนี้กดได้ไหมโอเคกดได้ค่ะทุกคนไปเลยเราต้องรีบหนีออกจากที่นี่โอ้โห พู่กันยักษ์โถ ไม่นะโอ๊ยโอ๊ย ฉันเสียเงินเพื่อมาลงคอร์สเรียนศิลปะมาบอกว่าศิลปะของฉันรูปของฉันมันไม่สวยได้ไงอ่ะแบบนี้มันไม่ได้ไหมอ่ะเราเสียเงินมาลงเรียนศิลปะแล้วบอกว่าเราวาดรูปไม่สวยแล้วก็จะขังเราไว้ที่นี่แล้วก็ทำโทษเรามันไม่ได้อะทุกคนโถศิลปะมันไม่มีขอบเขตสิโอเคตรงนี้เราก็มาเจอกับถังสีนะคะทุกคนโอ้ยสีต้องแพงอ่ะทำไมมาเททิ้งแบบเนี้ยแย่มากเลยอ่ะโอเคโอ้โหมีพู่กันสามอันแบบนี้ฉันจะเดินไปเหยียบอันไหนดีอันนี้น่าจะไม่ใช่ อันนี้ขึ้นได้ไหม อึ๊บ อันนี้ได้ไหมอึดโอ้ย สีฟ้าไม่ใช่แล้วสีเขียวได้ไหม ไอ้สีเขียวได้สีเขียวไปได้โอเคไปเลยเร็ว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 รีบหนีเร็ว เดี๋ยวครูศิลปะเดี๋ยวเอาพู่กันมาฟาดหัวเราอีกอะทุกคนไม่ได้ไหมอะโถว่าฉันวาดรูปไม่สวยแบบเนี้ย มันชักจะหงุดหงิดแล้วนะทุกคนศิลปะมันไม่มีขอบเขตอยู่แล้วอะทุกคนเออมาวาดรูปเราไม่สวยได้ไงอะตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องเก็บของแล้วนะคะทุกคนเราต้องไปทางไหนอะปีนขึ้นไปด้านบนเหรอโอเคนั่นมีมีด้านบนอยู่โอเคปีนตรงนี้เลยอุ๊ยโอเคค่อยๆโดดอึดโอเคไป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 ตรงนี้ก็เป็นทางท่อลมนะคะทุกคนเราต้องรีบไปโอ้โหยอะไรอะ โอ้ my god
เธอจะหนีไปไหน ขึ้นไปวาดรูปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันจะจัดการเธอ
เธอต้องระวังหน่อยนะเจ้าหมอนี่เป็นบ้าไปแล้ว มันจะจับเธอกินนั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้มันอะไรกันทุกคนดูสิ โอ้โห ขั้นถึงท่านตามลงมาที่ท่อระบายน้ำเพื่อที่จะมาจับไอเลยค่ะทุกคน แบบนี้มันไม่ได้ไหมอ่ะ เธอ ฉันอุตส่าห์เสียคอร์สอ้ายโดนกิน โอ้โห อือหือ ฉันโดนครูฝึกศิลปะกินค่ะทุกคน ตายแล้วแล้วทำไมต้องโดนกินด้วยอ่ะ โถ แค่ฉันวาดรูปไปสวยแค่นี้เอง ทำไมเธอต้องจับฉันกินด้วยแค่นี้เองอ่ะ ศิลปะมันไม่มีขอบเขต ความสวยงามมันอยู่ที่จิตใจค่ะทุกคน เรามองว่ามันสวย ภาพมันก็สวยค่ะทุกคน ใช่ไหมล่ะ ไปรีบไปกันเถอะ อันนี้คืออะไรอ่ะ หูย ไหลลงไปเลย อุ๊ย อู้ว้ายว้าย โอ้โห ตายแล้ว ไปไปไปไหลลงไปเลย อึด อึด โอเค อุ้ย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 เกือบตกเกือบตก อะไรเนี่ย กระดูกหมาเหรอ เดี๋ยว มีกระดูกหมาหรือกระดูกไก่ทุกคน ตายแล้ว มีกระดูกในนี้ด้วย โอ้ my god อันนี้คืออะไรอ่ะ อึชค่อยๆโดดแล้วกัน มันแคบมากเลย ทางมันแคบมาก อึดไปไปไป กระโดดเข้าไปอีก อึด อุ้ยอุ้ยติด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  ไปไปไปเร็ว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  อันนี้มีกระดูก กระดูกด้วย กระดูก กระดูกหมูหรือเปล่า ซี่โครงหมูอ้าวตก ค่อยๆโดดแล้วกัน สงสัยเจ้าหมอนี่เมื่อเช้ากิน ซี่โครงหมูมาแน่ๆเลยอะทุกคน ไป รีบไปกันเถอะ ไปเลย อึด อึดไป อุ้ย อันนี้อะไรอะ อันนี้หัวใจ เออ คนนี้ดูแบบหัวใจดูเป็นหัวใจดีนะคะทุกคน โอเค ปกติแต่ละแบบนะมันจะมีแบบสองหัวใจเลยประมาณนี้ทุกคน <laughs> ใช่ไหมล่ะ เออ ไปไปค่อยๆไป อันนี้น่าจะเป็นเม็ดเลือดนะคะทุกคน อันนี้เม็ดเลือดแดง ค่อยๆโดดไปแล้วกัน หุย เจ้าหมอนี่นะขนาดในร่างกายยังดูเป็นศิลปะเลยทุกคนดูสิ สีม่วงพาสเทล อันนี้จะเป็นเม็ดเลือดสีชมพูอ่องต่องนะคะทุกคน ไปค่อยๆกระโดดแล้วกัน อันนี้ก็จะมีกระดูกไปกันเถอะ ทุกคนเร็ว รีบไปกัน รีบออกจากตัวเจ้าหมอนี่เร็ว อุ้ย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 เกือบวิ่งไป โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ เป็นเส้นๆเหมือนดินสอเลยอ่ะ ไปไปค่อยๆไปนะทุกคน ขยับขยิบ ไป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 รีบไป โอเค อย่างนั้นล่ะ
อืมกลิ่นแปลกมากเลยค่ะทุกคน โอ้ my god
อย่างนี้ก็ต้องเป็นแบบทางเดินลำไส้นะคะทุกคน และเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วค่ะทุกคนว่าเราจะออกไปทางไหน ไปสไลด์ไปเลย อุ๊ยอุ๊ยไปเลยไปเลยไปเลย อุ้ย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 ออกไปเถอะ อุ๊บ โอเคเราออกมาแล้วค่ะทุกคน อ้าว เราออกมาที่ไหนอ่ะ นี่พวกเธออยู่ด้านนอกอ่ะ เปิดประตูออกไปให้ฉันหน่อยสิเร็วๆ ฉันอยากออกไปแล้วอ่ะ เออ โอ้โห อะไรอ่ะ ท่อสี อุ้ยอุ้ยรีบไปรีบไปรีบไป ค่อยๆนะ ค่อยๆ อันนี้น่าจะเป็นแบบท่อสารสีนะคะ ทุกคนดูสีตามสีเลย สีเขียวสีเหลือง ขนาดแค่ท่อระบายน้ำทุกคน ยังมีสีที่สวยขนาดนี้แหละทุกคน หืม มันเป็นแบบความสวยงามของศิลปะแน่ๆเลยค่ะทุกคน อู้ แอบสวยเวอร์ อุ้ย เดินเข้ามาก็ตายเนี่ย อะไรอ่ะ โถ แล้วแบบสีแบบหกเต็มพื้นห้องไปหมดเลยอ่ะ รู้ไหมว่าสีมันแพงแค่ไหนอ่ะ ไม่รักษาสีกันเลยอ่ะ อุ๊ย ยังไม่ได้เหยียบอะไรเลยอ่ะ ทำไมตาย ไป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 ค่อยๆค่อยๆอึชอึชไปเดินเดินต่อไปเลยรีบหนีเข้าท่อระบายลมเร็วไปไปไปรีบไปรีบไปโอเค
ตรงนี้จะเป็นที่ถักด้ายนะ เธอต้องเดินระวังระวังหน่อยล่ะ เพราะว่าที่นี่น่ะ เส้นด้ายเต็มไปหมดเลย ถ้าเธอเดินไม่ระวังนะ เธออาจจะโดนเส้นด้ายพันตัวเธอก็ได้ โอเค โชคดีนะ ฉันให้กำลังใจช่วย สู้ๆ
ตรงนี้ก็จะเป็นการถักโครเชต์นะคะทุกคนหรือว่าเป็นการถักผ้าพันคอนะคะทุกคนดูสิมีเข็มถักถักเออถักด้วยแล้วก็มีเส้นด้ายตรงนี้โอ้โหเส้นด้ายอันใหญ่มากเลยต้องระวังหน่อยนะโอเคไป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 รีบไปอุ้ยเกือบไหมล่ะเกือบมาเหยียบเส้นด้ายแล้วไปเร็วเร็วรีบไปเร็วทุกคนสีเส้นด้ายสวยเหมือนกันนะเนี่ยสีพาสเทลรู้สึกชอบมากเลยอะสวยอะทุกคนอันนี้ห้องอะไรอะอันนี้เป็นห้องโล่งๆนะคะทุกคนดูสิผลงานแค่การเอาสีมาแต้มแค่เนี้ยผลงานสลามสีเขียวของฉันนะทุกคนเห็นไหมมันสวยขนาดไหนอะแค่เอาสีมาแบบทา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 แค่เนี้ยมันก็สวยแล้วอะใช่ไหมโอเคโอ้ my god
ฮ่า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 พวกเธอจะหนีไปไหนแหมพวกเธอจะหนีฉันเหรอบอกเลยว่าเจ้านะหนีฉันไม่ได้หรอกนะมามามาเรามาลงมือการระบายสีและวาดรูปกันหน่อยดีกว่าไหมแหมพวกเธอนี่ช่างดื้อกันจริงๆเลยนะถ้าระบายไม่สวยแล้วก็เธอเห็นพู่กันไหมมันจะไปอยู่ที่หัวเธอนะบอกเลย
ไม่ฉันจะไม่เรียนศิลปะกับนายถ้าฉันเรียนศิลปะกับนายฉันขอไปเรียนที่อื่นดีกว่าโธ่วาดรูปไม่ถูกใจก็เอาพู่กันมาฟาดหัวเราแบบนี้มันไม่ได้ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยห้องทำไมแปลกๆแฮะตายแล้วอันนี้เหมือนเหมือนคุกเลยอะแต่ก็ยังมีพวกสีพวกอุ๊ยตรงนี้ค่อยๆโดดแล้วกันแต่รู้สึกว่าช่องมันแคบมากเลยนะคะทุกคนมันจนมันแบบว่าเราอะยังไม่ได้เหยียบเลยนะมันก็ทำให้เราแบบตุยได้ทุกคนดูสิโอเคกระโดดขึ้นไปด้านบนใช่ไหมไปกันเลยโอเคเราต้องรีบออกจากที่นี่นะคะทุกคนแล้วก็เราต้องรีบกลับบ้านแล้วก็รีบไปแจ้งตำรวจแล้วก็บอกทุกคนนะคะว่าอย่ามาเรียนที่นี่อย่ามาเรียนศิลปะที่นี่เพราะว่าครูศิลปะที่นี่คือน่ากลัวมากเลยอ่ะโถทำอะไรไม่ถูกใจก็เอาพู่กันตีหัวแล้วก็แบบทำลายรูปเราอ่ะทั้งที่แบบเป็นศิลปะชิ้นโบแดงที่เราภาคภูมิใจที่สุดอะทุกคน <laughs> ร้องไห้น้ำตาไหลปริ่มๆนะคะทุกคนโอเคอันนี้ก็จะเป็นทำไมต้องเอาสีมาทาพื้นถนนเล่นด้วยเนี่ยทำไมพวกเธอไม่รักษาของกันเลยรู้ไหมว่ามันแพงแค่ไหนอะฮะผ่านแล้วเหรอเอ๊ะทุกคนคะเราผ่านแล้วใช่ค่ะอ้าวจบแล้วเหรอจบแบบนี้เลยเหรองงมากโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ออกจากโรงเรียนศิลปะสุดโหดนี้ได้แล้วค่ะทุกคนเย้แล้วก็เราต้องรีบไปบอกทุกคนนะคะว่าเราอยากมาเรียนศิลปะที่นี่เด็ดขาดเพราะว่าคุณครูที่นี่ทั้งโหดร้ายแล้วก็ใจร้ายที่สุดเลยค่ะทุกคนโอเคไหนๆแล้วไหนๆก็เราก็ออกมาแล้วนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวดูซิว่าแถวนี้มีอะไรให้เราได้ชื่นชมหรือเปล่าโอ้โหดูสิเจ้าหมอนี่คือน่าจะโดนอะไรมาเยอะแยะมากมายไก่กองเลยทุกคนดูสิตายแล้วโหน่าสงสารจังเลยอ่ะโอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไอขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ